เอาเฮ็ดไปตอบคอมเมนต์ไปพร้อม อันเพิ่นถามมาว่าไอ้อันแม่นเจ้าหูจักไฟบ่ว่าซั่น supersatak
มึงเฮ็ดหยังนี่
ฮะ
ทำอะไร
ไปสิย่างปลา
มึงที่ย่างอะไรแตกเนี่ยกูจะกินดิบ
เอา
กูจะจู้ใส่มดแดงนี่แหม
เอาเอาลมเสื้อสีนี้บ่ได้เหรอ
บ่ได้ย่านบ่เอา ไฟอหยังมาดัง
เราบ่ถือกันกับไฟตัว
มาดังไฟจังไดป่า
อ๋อ
อืม
มันก็เบิดรสชาติตัวเนาะ
ยังบ่ถือกัน
บัดบัดเผาไอ้สันบัดนี้
<laughs>
ตอนใด
ตาย
ว่าตาย
ตายทางหัวปอดมันแล้วกูตายแล้วเนาะ
โอ้ยเนาะนี่ล่ะพี่น้องฮะ
มาดังไฟเสยวะ
เอาไปเอามาเพิ่นบ่ถือกันกับไฟอีหลีตัวละเนาะโอ
บ่ถึงอีหลีเหรอ
้ยเห็นคอมเมนต์มาหลาย
เออ
อืม คนโบราณสมัยโบราณอีหลีเนาะ
เอ้าดังไฟงามแท้ล่ะ
เฮ็ดเป็นป้าแม่ลูกเสือ <laughs> ว่ามันเฮ็ดอั่นเข้าค่ายลูกเสือไป
พอได้เป็นลูกเสือได้อยู่ครับ
อืมเอาเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
อ่า
โอ้ยเนาะ
นางไฟจี้ปลา
โอ้ยแม่งแค่เหี่ยวใส่กูหามงเลยเนาะ